นี่ก็คือที่เรามายืนอยู่นี้เราก็กำลัง กำจัดวัชพืชหรือว่าเศษ หญ้าภายในท่อหรืออาจจะมีสิ่งอุดตันนะครับนี่คือวิธี ดูจากรูปแบบก็เราก็ดูตาม เฟซบุ๊ก ตอนนี้ให้เจ้าหน้าที่ป้องกันเราด้านด้านทางนู้นก็เป็นรถ กู้ชีพนะครับมีวินด้วยเดี๋ยวเราจะเอายางรถยนต์ ใส่เข้าไปในท่อแล้วก็ทำการเป็นการลอกนะครับดึงจากฝั่งนี้ไปฝั่งนู้นเดี๋ยวมาดูวิธีการนะครับเริ่มเลยครับ วันนี้ผมมายืนณที่นี้นะครับมีผมแล้วก็ท่านปลัดสมศักดิ์ท่านที่ปรึกษาสมศักดิ์เหมือนกันสองสมศักดิ์นะครับวันนี้เรามาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในเรื่องของน้ำเมื่อเมื่อวานนี้ฝนตกทั้งวันเลยก็ทำให้น้ำเอ่อทั่ว ตามทุ่งนาแล้วก็ตามบริเวณที่บ้านพี่น้องประชาชนนะครับ เราก็มาช่วยกันเมื่อสองสัปดาห์ที่แล้วเรามีการกำจัดวัชพืชด้วยเครื่องจักรแมคโครไปแล้วนะครับนี่มาแล้ววันนี้นี่กำลังดึงนะครับนี่ดูดู นี่นี่ นี่นับนี่นี่เดี๋ยวดูว่าเศษ หญ้ากิ่งไม้หรือวัชพืชที่อยู่ใน ข้างในท่อนะครับนี่นี่ดูถ้าดูสลิงนะครับกำลังดึง
มานี่เลยกำนัน
นี่ก็เป็นวิธีการแก้ปัญหาให้พี่น้องประชาชนนะครับโดยที่เราไม่ได้ใช้งบประมาณเลยนะครับเราใช้บุคลากรทาง งานป้องกันของเรา แล้วก็มีทีมผู้บริหารที่มาคอยกำกับนี่มาแล้วนี่นี่ นี่เห็นไหมท่านจะเห็นว่าน้ำเริ่ม ไหลได้แรงแล้วก็เร็วขึ้นนะครับเมื่อเมื่อกี้นู่นท่อยางนู่นยางออกไปทางนู้นแล้วฮะยางไปทางนู้นแล้ว นี่น้ำ น้ำไหลได้ดีขึ้นเลยนะครับน้ำไหลได้ขึ้นเดี๋ยวเราจะดึงอีกครั้งหนึ่งสักใช้สักสองสามครั้ง อ่ะดึงดึงกลับไปทำทำลักษณะอย่างนี้อีก